สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ Pod Walk Alone กับช่องนี้เลย Pod Walk Alone นะครับก็วันนี้นะครับต้องมาคุยกันก่อนเกมนะครับที่จะพบกับอาร์เซนอลนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับก็ก่อนที่เราจะไปคุยกันอย่าลืมนะครับ ไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะเวลาทำคลิปออกมาจะได้แจ้งเตือนทุกท่านนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับก็วันนี้นะครับจะมีศึกฟุตบอล พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลของเราเนี่ยจะบุกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมก่อนเกมกันเลยละกันนะครับก็เมื่อวันซืนนะครับต้องบอกงี้ว่าเมื่อวันซืนเยนคอปนะครับออกมาบอกว่าดาวินนูนเยสเนี่ยอาจจะไม่พร้อมนะครับในเกมค่ำคืนนี้แต่ แกบอกช่วงเย็นใช่ไหมครับ พอช่วงค่ำๆมืดๆนะครับมันมีภาพซ้อมหลุดออกมานะครับ ก็เห็นได้ว่าดาวินนูนเยสเนี่ยนะครับ ซ้อมกับเพื่อนได้ปกตินะครับแล้วมันก็มีคลิปนะครับที่เขาเดินมา เข้านะครับในส่วนของการฟิตเนสนะครับมาเดินเข้ามาในสนามซ้อมก็ปกติดีไม่มีอะไรนะครับวันนี้เนี่ยผมมองว่าดาวินนูนเยสเนี่ยอาจจะมีชื่อ นะครับบนมานั่งสำรองไปก่อนนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่มีภาพซ้อมหลุดออกมานั่นก็คือเตียโก้อาคันตาล่านั่นเองนะครับก็ล่าสุดนะครับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วเหมือนกันนะครับแต่มันอย่างนี้ครับ สื่อบางสื่อเนี่ยนะครับเขาออกมาบอกว่าเตียโก้คันตาล่าเนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่ พร้อมนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าความฟิตเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงนะครับก็ต้องรอนะครับอาจจะกลับมาได้นะในช่วงสัปดาห์หน้านะครับที่จะพบกับทางเบอร์ลี่นั่นเองนะครับคนต่อมานะครับวาตารุเอนโด เมื่อวานก็เรียบร้อยครับทีมชาติญี่ปุ่นตกรอบไปแล้วนะครับแพ้ทีมชาติอิหร่านไป2-1นะครับก็แล้วก็วาตารุเอนโดเนี่ยนะครับจะบินกลับมาเลยนะครับจะบินกลับมายังประเทศอังกฤษเลยนะครับมาเข้าร่วมกับทีมลิเวอร์พูลเลยก็คาดการณ์กันไว้ว่านั่นแหละครับวันที่เจอเบอร์ลี่เอนโดก็น่าจะพร้อมลงสนามนะครับคนต่อไปนะครับ โมซาร่านะครับเป็นอีกคนหนึ่ง ที่มาซ้อมบนสนามหญ้าจริงได้แล้วแต่ว่า มาแค่วิ่งบนสนามหญ้านะครับคาดการณ์ นะครับคาดการณ์ของโมซาลาห์เนี่ยนะครับ ก็น่าจะพร้อมในวันที่10นะครับที่10กุมภานี้ที่จะพบกับทางเบอร์ลี่เหมือนกันนะครับก็ทั้งเตียโก้นะครับเอนโดโมซาลาอีกคนนึงก็คอสตาซิมิคาสนะฮะที่น่าจะพร้อมในวันที่10นี้เหมือนกันนะครับแต่ มันอย่างนี้ครับเมื่อวานมันดันมีข่าวร้ายออกมานะครับช่วงดึกๆแล้วนะครับประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับ มีข่าวจากเดอะเทเลกราฟครับเขาออกมาบอกนะครับว่าล่าสุดนะครับ คอนเนอร์แบดลี่นะครับแบ็คขวาดาวรุ่งของเรานะครับสูญเสียคุณพ่อนะ คุณพ่อของคอนเนอร์แบดลี่นะครับ เสียชีวิตลงนะครับแต่ก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าเสียชีวิตลงด้วยสาเหตุอะไรนะครับดูแล้ววันนี้เนี่ยน่าจะไม่พร้อมลงเล่นแน่นอนละนะครับคงอาจจะต้องใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูแผนผังการเล่นในวันนี้กันดีกว่านะครับแผนผังการเล่นในวันนี้นะครับว่า ความน่าจะเป็นนะครับ11รายชื่อผู้เล่นเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับ เรามาดู ฝั่งทีมเราเลยแล้วกันน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะใช้อลิสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวานะครับแน่นอนครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนต้องลงประจำการแทนคอนเนอร์แบดลี่แล้วนะครับเพราะว่าแบดลี่คงไม่พร้อมเล่นแน่นอนนะครับแบ็คซ้ายเป็นทางโจโกเมสครับคู่เซนเตอร์นะครับอิบราฮิมาโกนาเต้กับเวอร์จิลฟันไดนะครับยังยืนประจำตำแหน่งนะครับกันอยู่นะครับ แดนกลางนะครับโดมินิกโซบาสไลม์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับข้างหน้าครับดิโอโก้โจต้านะครับดาวินนูนเยสเนี่ยผมว่า น่าจะสำรองนะ วันนี้น่าจะส่งเป็นทางคอดี้กักโปลงไปก่อนนะครับแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นทางหลุยดีอาร์สนะครับส่วนทางเจ้าบ้านนะครับอาร์เซนอลมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดลายานะครับแบ็คขวาเป็นซีเชนโก้นะครับแบ็คซ้ายเป็น เบนจามินไวท์นะครับคู่เซนเตอร์เป็นกาเบรียลมากันเยสนะครับจับคู่กับวิลเลียมซาลาวานะครับกลางนะครับ3ตัวมีสมิธโรนะครับดีแคนไรท์แล้วก็มาตินโอเดกาดนะครับด้านหน้านะครับมีกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับกาเบรียลเคซุสแล้วก็บูกาโยซาก้านะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับต้องบอกว่าในเกมนี้เนี่ย การเจอกัน5นัดหลังสุดนะครับการพบกัน5นัดหลังสุดเนี่ยระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลชนะไป2นะครับเสมอ2แล้วก็อาร์เซนอลชนะไป1ครั้งเท่านั้นนะครับเจอกันมาก็ค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วก็นัดล่าสุดนะที่เราเจอกันที่เจอกับอาร์เซนอล ในศึก FA ครับนะครับเราก็เอาชนะเข้ามาได้เหมือนกันนะครับผ่านเข้ามารอบที่5นะต้องบอกอย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยนะครับต้องระวังเป็นพิเศษ นะครับคนที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็น่าจะต้องเป็นคนเดิมครับ กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความเร็วนะครับค่อนข้างที่จะมีความเร็วนะครับกาเบรียลมาติเนลลี่แล้ววันนี้มาเจอกับเทรนต์ด้วย โอ้ยคอนเนอร์แบลลี่ไม่อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ไม่อยู่แล้วขออภัยนะครับน่าจะต้องไป เรื่องงานศพคุณพ่อนั่นแหละนะครับแล้วเทรนต์ด้วยเทรนต์เจอมาติเนลลี่เนี่ยมาติเนลลี่เนี่ยชอบพาเทรนต์ไปทัวร์นะ <laughs> ชอบเอาเต็นท์พาทัวร์นะครับวันนี้เทรนต์ก็ต้องระวังหน่อยนะครับเติมสูงมากๆเนี่ยอาจจะโดนเขาสวนกลับมาได้นะครับอีกคนนึงนะครับกาเบรียลเคซุสเนี่ยนะครับก็ยังคงมีความคมและคล่องตัวอยู่สูงนะครับ ต้องระวังในเรื่องการสอดเข้าไปทำประตูนะครับบูกาโยซาก้าเจอกับโจโกเมสผมว่าโกเมสน่าจะเอาอยู่นะเพราะว่าเขาเคยเจอกันมาแล้วนะครับแล้ววันนั้นเนี่ยโกเมสเก็บซาก้าเรียบเลยนะครับแดนกลางนะครับมาติโนเดกาดยังคง อันตรายเสมอนะครับก็ต้องระวังไว้นะครับแต่ผมเชื่อว่าโดมินิก โซบอสไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เคอร์ติโจนเนี่ยน่าจะเอาอยู่ได้นะ น่าจะไหวนะ อย่าว่าน่าจะไหวเลยครับฟอร์มอย่างนี้ของเราฟอร์มแบบนี้ของเราเนี่ย ไหวอยู่แล้วต้องพูดแบบนี้ครับทุกคนจะได้มีกำลังใจนะครับประเด็นมันคือแดนน่าครับ การที่ ในการเจอนัดแรกต้องบอกงี้นะครับศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษในการเจอนัดแรกที่เล่นที่แอนฟิลด์เนี่ยกองหน้าเรามีโอกาสเยอะมากนะ แต่จบไม่ลงนะครับแล้วก็มีจังหวะหนึ่งถ้าจำกันได้นะครับหลุดไป4ตัวนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยิงชนคานนะครับพลาดโอกาสที่จะ เก็บ3แต้มในบ้านนะครับวันนั้นก็จบด้วยผลเสมอ0-0นะครับก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเกมนั้นนะครับก็ต้องบอกว่า น่าเสียดายนะครับในเกมแรกนะน่าเสียดายมากนะครับน่าเสียดายมากนะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้มาเยือนเอมิเรตผมว่า ไม่แพ้นะเป็นอย่างน้อยนะครับมองมุมว่าไม่แพ้ก่อนเป็นอย่างน้อยนะครับเดี๋ยวก็ลองรอดูว่ากักโปโจต้านะครับแล้วก็หลุยส์ดิอาสเนี่ยวันนี้เนี่ยจะยิงประตูอาร์เซนอลได้ไหมนะครับเดียโก้โจต้าเองก็ฟอร์มค่อนข้างที่จะฮอตเลยในช่วงนี้นะครับ ยิงประตูเกือบทุกนัดเลยอ่ะไม่ถึงไม่มีซาร่าอย่างที่ผมบอกถึงไม่มีซาร่าแต่เราก็มีทางเดียโก้โจต้านะครับที่คอยทำประตูให้เราได้อย่างสม่ำเสมอนะครับหลุยส์ดิอาสเองนะครับกับการเจอเบนไวท์เองก็ต้อง เอาตัวรอดให้ได้นะต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับเอาจริงๆเบนไวท์เนี่ยนะครับ ก็แข็งแกร่งประมาณนึงแหละนะครับแต่ถ้าหลุยส์ดิอาสฟอร์ม peak ๆผมว่าก็น่าจะผ่านทางเบนไวท์ได้นะครับ กาเบรียลกับมากันกาเบรียลมากันเยสกับ ซาลิบานะครับคู่เซนเตอร์คู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะเล่นลูกกลางอากาศได้ดี นะครับในวันนี้ถ้าเราจะไปเน้นลูกกลางอากาศก็คงจะยากนะครับต้องพยายามหาช่องเจาะตามช่องให้ได้อะถ้าเขาพลาดคือถามว่าเขามีโอกาสพลาดไหมมีนะครับคู่นี้ก็มีโอกาสพลาดนะครับเขามีโอกาสพลาดแต่เราอะ ต้องทำโอกาสพลาดของเขาอะให้เป็นประโยชน์ให้กับทีมเราให้ได้มากที่สุดนะครับก็มีลุ้นครับ3แต้มนะครับแต่ผมมองแล้วว่าวันนี้เราอาจจะไม่แพ้นะเราอาจจะไม่แพ้นะครับมองมุมว่าไม่แพ้ไว้ก่อนนะครับและอย่างหนึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนะนักเตะก็น่าจะทำเพื่อคล็อปนะครับ ในต้องส่งท้ายแล้วล่ะนะครับเพราะว่าแกเนี่ยนะครับจะอำลา ตำแหน่งผู้จัดการทีมไปในจบฤดูกาลนี้นะครับ ก็คืนนี้ 5 ทุ่มครึ่งอย่าลืมละกันนะครับแล้วก็ช่วยกันส่งกำลังใจให้เจ้าหนูแบรดลีย์กันด้วยนะที่เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไปนะครับใน ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีฟอร์มกระฉูดเหมือนเดิมละกันนะครับมันอาจจะมีส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจบ้างนะครับเกี่ยวกับการเสียคุณพ่อไปนะครับของทางเจ้าหนูแบรดลีย์นะครับแต่ก็ ถ้าทุกคนนะครับ มันถ้าเราเนี่ยมันอาจจะไกลตัวไป ถ้ารุ่นพี่ในทีมนะครับรวมถึงแม้กระทั่งเยนคอปเองนะครับพยายาม ช่วยคุยช่วยแบบให้เขามีความรู้สึกดีขึ้นนะครับไม่รู้สึกเศร้านะครับเขาก็อาจจะ ละทิ้งนะครับใน สภาพจิตใจที่มันย่ำแย่ลงไปได้นะครับและกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีเหมือนเดิมได้นะครับยังไงเอาใจช่วยเจ้าหนูแบดลี่ด้วยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้ 5 ทุ่มครึ่ง นะครับ เอาใจช่วยทีมเราด้วยนะครับให้คว้าแต้มออกมาจากเอมิเรตให้ได้นะครับอย่าศูนย์แล้วกันนะครับ1ก็ได้3เนี่ยยิ่งดีนะครับอ่ะโอเคนะมาต่อกันที่ข่าวแล้วกันนะครับที่พาดหัวไว้เลยครับ ว่า สโมสร liverpool นะครับสโมสร liverpool ตอนนี้เนี่ย กำลังนะครับเตรียมสัญญาฉบับใหม่ ให้กับเคอร์ติสโจนแล้วในเวลานี้นะครับ ไม่ใช่ว่ากำลังที่จะเตรียมนะกำลังเตรียมให้แล้วในเวลานี้นะครับข่าวนี้มันมาจาก Daily Mail นะครับเคอร์ติสโจนเนี่ยกำลังมีผลงานโดดเด่นอย่างมากและเขาก็ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายในยุโรปไม่ว่าจะเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกหรือลีกอื่นๆเช่นเดียวกันอีกด้วยซึ่งปัจจุบันเคอร์ติสโจนเนี่ยมีสัญญาเหลือกับทางสโมสร liverpool จนถึงปี 2027 นะครับแต่เขาได้รับค่าเหนื่อยเพียง 15,000 ปอนด์เท่านั้นเองซึ่งมันน้อยนิดจริงๆครับ นั่นนับว่าเป็นค่าเหนื่อยที่น้อยที่สุดเป็นอันดับ2ของนักเตะในทีมหงส์แดงด้วยทั้งนี้สัญญาฉบับใหม่นั้นนอกจากระยะสัญญาจะเพิ่มขึ้นแล้วเขาเองก็จะได้รับค่าเหนื่อยที่มันเพิ่มสูงขึ้น อีกมากเลยทีเดียวอันเนี้ยผมเห็นด้วยนะครับที่จะต้อง เอาเงินให้เขาเพิ่มเข้าไปอีกอะ 15,000 มันน้อยจริงๆนะ ถึงเคอร์ติสโจนจะฟอร์มดีบ้างแย่บ้างนะครับแต่เขาก็รับใช้ทีมมาอย่างยาวนานอะ กับการที่จะเพิ่มเงินให้เขาอีกสัก ผมว่าสัก เป็น 70,000 80,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ต้องถึงก็ได้ 60,000 5-6 หมื่น ประมาณเนี้ยนะครับนักเตะก็ยินดีที่จะต่อสัญญาออกไปอีกอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปถึงระดับแสนก็ได้นะครับเพราะว่า ฝีเท้าอย่างเคอร์ติสโจนยังไม่ได้แบบจะ peak อะไรขนาดนั้นนะครับมันแค่เพิ่งเริ่มคำว่าดีเท่านั้นเองนะครับเพิ่มให้เขาอีกสักหน่อยเถอะนะครับสงสาร 15,000 นี่ ค่าตัวเหมือนดาวรุ่งเลยนะค่าตัวดาวรุ่งเลยนะครับค่าตัวดาวรุ่งแบบ ประมาณ20 20 21เลยอะนะครับคือเพิ่มให้เขาหน่อยดีกว่านะครับเพิ่มให้เขาหน่อยดีกว่านะสำหรับเคอร์ติสโจนนะครับเห็นแล้วมันน้อยนิดจริงๆนะมันน้อยไปอ่ะ15,000มันน้อยไปนะครับอ่ะมาต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งแล้วกัน ข่าวนี้ ลองฟังกันดีๆครับผมว่ามันมีเรื่องให้เราได้กลับมาคิดเยอะเลยนะ ข่าวนี้มันเป็นข่าว เกี่ยวกับ เดียโก้โจต้าต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเดียโก้โจต้านะครับพอจอยเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยนะครับ ผ่านสื่อนะครับว่า ออกมาเปิดเผยผ่านสื่ออย่างเดอะไทม์นะว่า ในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 เนี่ยเยนคอปเนี่ย ไปยืนยันกับบอร์ดบริหารนะครับว่าต้องการผู้เล่นเข้ามาในตำแหน่งแนวรุกเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับตอนนั้นนะใครยังจำได้นะและจะต้องเป็นคนที่มีความสำคัญอย่างมากจากนี้ไปจนถึงอนาคตข้างหน้าด้วย นะครับ และตัวเลือกในรายชื่อนะครับ อยู่บนโต๊ะของเยนคอปเนี่ยก็มีทั้งหมดนะครับประมาณ 4-5 คนนะครับอาทิเช่นติโมแวนเนอร์นะครับตอนนั้นอยู่อาร์บีไลซิกนะครับโจนาธานเดวิดนะครับจากสโมสรเกนนะครับอิสมาลาซานะครับตอนนั้นอยู่ วัตฟอร์ดนะครับและอีกคนหนึ่งนะครับคนสุดท้ายนั่นคือเดียโก้โจตาตอนนั้นที่อยู่วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับแน่นอนนะครับว่าท้ายที่สุดนะครับคล็อปกับปาปินลินเดอร์เนี่ยตัดสินใจเลือกโชตาโดยมีวิกเตอร์มาตอสนะครับที่เป็นคนเน้นย้ำว่าต้องเป็นโชต้ามากกว่าคนอื่นๆเพราะตัววิกเตอร์มาตอสเนี่ย ติดตามดูฟอร์มการเล่นและการพัฒนาของนักเตะรายนี้มาตลอดอยู่แล้ว และอย่างที่เห็นนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย จ่ายเงินค่าตัวของโจต้าไปในราคา 41 ล้านปอนด์นะครับให้กับทางวูฟแฮมตัน และอย่างที่เรารู้กันในเวลานี้อีกนะครับตอนนี้เนี่ยโชต้าก็กลายเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับความเข้าใจ ทางพอจอยเขาพูดว่าความเข้าใจในเกมอยู่ในระดับที่แตกต่างกันและนั่นทำให้ดิโอโกโจต้าเป็นผู้เล่นแบบที่เขาเป็นสำหรับเราตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมเห็นเขาที่วูฟแฮมตันผมก็ตื่นเต้น กับศักยภาพของเขาเขาสามารถเล่นทั้ง3ตำแหน่งในแดนหน้าได้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเมื่อซาร่าไม่อยู่ในเวลานี้นะครับ นะก็ต้องบอกว่า ซื้อมาถูกนะครับซื้อมาถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ เดียโก้โจต้าเนี่ยก็พัฒนาได้ดีจริงๆนะครับเดียโก้โจต้าก็พัฒนาได้ดีจริงๆก็อย่างที่ในเนื้อข่าวบอกเลยครับ เมื่อไม่มีโมตอนนี้เรามีโจต้าที่มาทดแทนได้นะครับที่สามารถมายิงประตูคู่แข่งมาช่วยทีมผลิตสกอร์ได้นะครับซึ่งที่ผมบอกว่าให้ฟังดีๆเนี่ยนะครับมันคืออะไร มันคือ ในเนื้อข่าวเนี่ยมันมีคำว่าเจอร์เกนคล็อปและปาปินลินเดอร์ ที่ร่วมกันตัดสินใจ อ้าวทำไมผมถึงพูดแบบนี้ล่ะก็มันก็สื่อไปถึงว่า ถ้าคล็อปออกนะครับ ถ้าคล็อปออก นะครับปาปินลินเดอร์หรือเปล่าที่ อาจจะเหมาะนะครับแต่ว่าใครก็ได้นะผมขอย้ำอยู่ว่าใครก็ได้แต่เนี้ยจะบอกว่าเป็นปาปินลินเดอร์หรือเปล่าที่น่าจะเหมาะกับการคุมลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า โจต้าเนี่ย เขาก็เป็นคนดึงมาร่วมกับคล็อป ถูกป่ะ อีกคนนึงนะครับนั่นก็คือคอนเนอร์แบดลี่ครับที่ปาปินลินเดอร์พยายามบอกคล็อปว่า เนี่ย ไอเด็กคนนี้มันเก่ง ไอเด็กคนนี้มันใช้ได้ ลูกพี่เอาขึ้นมาเหอะเอามาเล่น เทนต์อเล็กซานเดอร์อีกคนนึงนะครับที่ปาปินลินเดอร์ก็เป็นคนดึงขึ้นมาเหมือนกันที่เป็นคนไปเชียร์คล็อปเหมือนกัน นะครับที่ผมพูดอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่า ปาปินลินเดอร์เนี่ยถ้าสมมตินะสมมุติว่ามาคุมลิเวอร์พูล สมมุติว่าถ้าเขามาคุมลิเวอร์พูลนะครับแน่นอนครับในเรื่อง การเคารพของนักเตะเนี่ยเคารพปาปินลินเดอร์แน่นอนนะครับและรูปแบบการเล่นเนี่ยก็จะคล้ายๆเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยแหละนะครับอาจจะไม่คล้าย 100% นะครับแต่รูปแบบการเล่นเนี่ยมันเหมือนกันแน่นอนนะครับรูปทรงของทีมนะครับรูปแบบการเล่นของทีมมันก็จะไม่เปลี่ยนไปนะครับนักเตะ ก็จะไม่ได้งงอะไรไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอาจจะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะไม่ได้ว่า จะเอาแต่ปาปินลินเดอร์นะครับ ผมมองว่าใครที่มาคุมผมโอเคหมดนะครับขอแค่ให้เวลาให้โอกาสเขาแค่นั้นเองในการมาคุมทีมคนต่อไปนะครับที่มาสานต่อเยอร์เก้นคล็อปนะครับอ่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวก็ยังเป็นข่าวของทางเดียโก้โจต้านะครับเดียโก้โจต้าเนี่ยออกมานะครับ พูดถึงการจากไปของเยอร์เก้นคล็อปนะครับเขาก็มาบอกว่าเดียโก้โจต้าเนี่ยยอมรับว่าการประกาศอำลา สโมสรลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยหลังจากจบฤดูกาลนี้ส่งผลกระทบต่อผู้เล่นทุกๆคนในทีม นะครับโจต้าให้สัมภาษณ์ว่าชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับทุกๆคนนั่นคือความจริงผมไม่มีความคิดว่าใครในห้องแต่งตัวจะคาดหวังที่จะได้ยินเรื่องนั้นจากปากของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฤดูกาลนี้เรากำลังเป็นไปได้ด้วยดีและมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่ทั้งหมด4รายการ แต่อย่างที่คุณรู้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราที่จะตัดสินใจเราแค่เพียงต้องยอมรับมันมันจะเป็นปัญหาภายหลังการรู้ว่าใครจะเป็นผู้จัดการทีมในฤดูกาลหน้าและอื่นๆที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้เราแค่ต้องมุ่งมั่นไปที่เกมที่เหลือและการแข่งขันที่เหลือของเราเพียงเท่านั้นเรื่องอนาคตของสโมสรจะอยู่หลังจากนั้น หลังจากที่เราทำฤดูกาลนี้ให้เป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกันแล้วนะครับก็ คำพูดของนักเตะหลายๆคนนะครับ ที่ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ การที่เยอร์เกน คล็อปเนี่ยจะอำลาสโมสรนะก็ จะพูดแนวๆว่า เหมือนว่าก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันเรื่องอนาคตข้างหน้าของทีมอะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแต่ตอนนี้เขาขอโฟกัสกับเกมที่เหลือนะครับกับ ทั้งหมดถ้วยทั้งหมดที่ลิเวอร์พูลยังลงแข่งขันอยู่นะครับก็เห็นแล้วไหมครับว่าความมุ่งมั่นของนักเตะก็คือการคว้าแชมป์เป็นสิ่งแรกนะครับส่วนว่าใครจะเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมารอดูนะครับแต่มันก็มีสัญญาณบ่งบอกเล็กๆแล้วนะว่า นักเตะหลายๆคนก็อึ้งนะครับแล้วก็อึ้งกิมกี่อยู่อะนะครับเดี๋ยวต้องมาดูแล้วกันว่าผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ยถ้ามาเนี่ยจะซื้อใจนักเตะ ลิเวอร์พูลได้ดีขนาดไหนนะครับ โอเควันนี้ก็ทั้งพรีวิวแล้วก็ข่าวสารมาเล่าให้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรไปบ้างนะครับก็ขออภัยมาด้วยนะครับส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืม พิมพ์คอมเมนต์กันมาด้านล่างนะครับแล้วชมคลิปนี้เสร็จอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะครับลิเวอร์พูลพบอาร์เซนอลอย่าลืมเชียร์กันด้วยไปก่อนครับ คลิปหน้าจะเอาข่าวเอาอะไรมาฝากก็มาติดตามกันต่อแล้วกันคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ